กลิ่นน้ำหอมเธอเย้ายวนบวกกับฟีโรโมนที่คุ้งไกลดึงดูดฉัน ฉันก็อยากจะกอดเธอไว้ในอยากจะใช้เวลากับเธอไปแสนนานอยู่ในห้องที่ปราศจากแสงไฟกอดกับฉันให้เธอมานอนแนบแขนไว้บอกกับเธอว่าอย่าเพิ่งไปเป็นแฟนใคร
ขอคอมหน่อย อะไรวะ
อยากให้คืนนี้เราสองคนแค่ have fun บอกกับเธอ
ไปวัดได้บุญไปห้องคุณได้อะไร บายเต๋อหนูนา ไปวัดได้บุญไปห้องคุณได้อะไร บายเต๋อหนูนา
ไปวัดได้บุญไปห้องคุณได้อะไรโอเคอันนี้คือประโยคแรก ประโยคที่สองคือ บาย เต๋อหนูนา บายเต๋อหนูนาเนี่ย <laughs> คือใครวะ แล้ว แล้วก็มีพี่มีไอ้ต้อมีหมอย้อย ไปวัดได้บุญไปห้องคุณได้อะไร บายเต๋อหนูนามีพี่เปามีหมอย้อยมีต๊อตติ กูพยายามคิดความ เชื่อมโยง ของของเรื่องนี้อยู่ครับเสียงดังใช่ปะ ไม่พี่ใจกู เสียงต๊อเสียงไม่ใช่เสียงต๊อตติเสียง TikTok ไอ้เหี้ย อันนี้อะไรประวัติกูเหรอ ขอบคุณนะครับ
ก็ได้แต่จอบก็ได้แต่แนมแซมแลมสายตาบอกลาวบอกหักบอกแพงบ่ได้ว่าตัวกันก็ได้แต่จอบก็ได้แต่แนมแซมแลมสายตาบอกลาวบอกหักบอกแพงบ่ได้ว่า
หมดแล้วครับหลอดมันหมดเลย
แอดเครื่องหมายดอลลาร์เปอร์เซ็นต์
อะไรนะ
กัดลิ้นอีกทีหนึ่งก็ได้ครับ
กัดแล้วครับไม่เป็นไรเลย
ได้ครับ
พอหรอ
เฮ้ยถอยถอยพี่ประวันถอยเขายิง
เออโดนเพลงป่าวะ
หมดแล้วครับหลอดมันหมดเลย
แอดเครื่องหมายดอลลาร์เปอร์เซ็นต์
อะไรนะ
กัดลิ้นอีกทีหนึ่งก็ได้ครับ
กัดแล้วครับไม่เห็นเป็นไรเลย หมดแล้วครับหลอด
เฮ้ยอย่างเหี้ยเลยสัตว์นี่โคตรเหี้ยเลยเหี้ยมากไอ้สัตว์
อะไรนะ
เหี้ย
กัดลิ้นอีกทีหนึ่งก็ได้ครับ
กัดลิ้น
กัดแล้วครับไม่เห็นเป็นไรเลย
ทับทับได้ครับ
อ๋อเหรอ
เฮ้ยถอยถอยพี่ประวันถอย
อันนี้ไม่ค่อยเกี่ยวกับกูนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจบ ผมว่าผมจะช่วยน้องมันจนจบอะไม่รู้จะแพ้จะชนะพี่ชายจะทิ้งผมนะไปด้วยกันนะ ไปไหม
ได้
เราจะไปเป็นใหญ่ที่นู่นกัน
ได้ไปถาวรเลยปะ
ก็จนกว่ามันจะจบโลไอ้นั่นอะ
เออได้
เอาหมอไปด้วยนะพี่
เออได้
โอ้ย
พี่มีไว้เล่นดีอะไรอยู่แล้ว
มันเล่นเกมเถอะ <sighs> โอ้เขาขยายสล็อตไปแปดร้อยกว่าคนไง ใช่